สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะพาชมเมือง คาเบตนะคะเมืองคาเบตสองฝั่งทางจะเป็น สถาปัตยกรรม <coughs> หนาวจนพูดแบบ พูดไม่ชัด <laughs> สองข้างทางจะเป็นสถาปัตยกรรมของ เก่าๆของเมืองคาเบตนะคะI not want to put in my bag. If I want to put, if I put in my bag, they will fall. You can hold.
You throw in the rubbish.
No, I will eat later. Why throw rubbish? Oh, have many. กินข้าวไม่หมดค่ะ ก็เลยให้ถือใส่กล่องมา เขาบอกจะเอาทิ้งถังขยะก็เลยไม่ให้ทิ้ง นี่นะคะสองข้างทางก็จะเป็นตึก โบราณทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นข้างหน้าที่นี่ไหนจะเดินไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ทางโน้นก็จะเป็น ชอบมากเลยสถาปัตยกรรมแบบนี้ ชอบมาก เลย ค่ะเป็นสถาปัตย์ <coughs> ขอโทษนะคะวันนี้อากาศเย็น ก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเกี่ยวกับ <laughs> หลอดลมถ้าอากาศเย็น นะคะสองข้างทางก็จะเป็นร้านอาหาร Oh, they have many restaurant here.
Yes.
<coughs> You can sit outside too. You can sit outdoor too, you see.
Any restaurant.
Yes, I don't know it. มีร้านอาหาร ก่อนที่จะถึงโบสถ์ก็มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ เมื่อกี้นี้แวะร้านอาหารเม็กซิโกกินไปแล้วนึกว่าจะไม่มีร้านอาหารนี้วิลเลียมบอกว่าข้างหน้ามีไม่ก็เลยไม่เชื่อพอเดินมามีแต่ร้านอาหารจริงๆ ลมแรงค่ะ ลมค่อนข้างพัดแรงแล้วก็อากาศจะเย็นๆ อากาศที่UK เขาจะเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก วันหนึ่งจะมีสามฤดู เออ วันหนึ่งจะมี สามฤดู
Cold wind.
เนี่ยโอ้ ต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไป castle นะคะตอนนี้ยืนรอ ข้ามถนนอยู่ เดี๋ยว walk แล้ว ต้องรอสัญญาณเดินนะคะ ถึง castle แล้วนะคะ
Don't worry, don't rush.
โอ้ยลืมทาลิปเมื่อกี้จะถ่ายรูปลืมทาลิปเดี๋ยวออกมา Can take picture when we come back, okay? When we go out.
Hmm? You cannot go in.
You cannot go in?
Well, you have to pay to go in.
Really?
No.
No, you don't need to pay. No one here.
I think you can find that. You try. Or maybe only part of it you have to pay.
Where? No, no need to pay.
Not say anything.
No need to pay. We come back from same way or not?
Just don't go. Yeah, we come back same way.
Yes,
Only one place you can go.
okay. I will take picture up when we come back. No have to, no need to pay. สวยมากค่ะ เข้ามาถึงใน castle แล้วนะคะเนี่ย พาชมบริเวณรอบๆก่อน ก่อนที่จะถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ First I must take video first, then I can take picture, okay?
Yeah. Tom Jones, he give big concert in here once.
เออเดี๋ยวนี้ทอมครูซทอมครูซมาแสดงคอนเสิร์ตที่นี่ครั้งหนึ่งวิลเลียมบอกเลยนะบริเวณสวยมากค่ะพาชมรอบๆเลยนะคะ ชมรอบๆเลยนะคะนี่รอบๆ castle ที่นี่เขาเรียก castle ตึกนี้สวยไหมคะ
Yeah, I think you have to pay to go into that one.
No, I not come in.
They only have some rooms.
No, I not come in. Only outside. สวยไหมคะ มองไม่เห็นค่ะแดด แดดส่องหน้าก็เลยต้องจ้องใกล้ๆนี่นะคะตึกหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็ตึกหนึ่งค่ะ สวยที่นี่น่าชอบนะคะ ที่น่าจะชอบของเก่ามากเลย ยกเว้นไอ้คนแก่ๆเก่าๆนี่ไม่ชอบยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> อย่างอื่นชอบหมดโอเคนะคะพาให้ชมตอนเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวนี้น่าจะขอตัวถ่ายรูปแล้วนะคะ ประตูทางเข้าค่ะ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ ทางเข้านี่นะขอถ่ายรูปประตูทางเข้าก่อน ทางโน้นก็จะเป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งฝั่งทางโน้นนะคะ ก็จะมีประตูทางเข้าสองฝั่งฝั่งโน้น กับฝั่งนี้นะคะ ประตูทางเข้า ตึกนี้จะสวยมากนี่เป็นตึกที่นี่น่าชอบมากเลยตึกนี้ โอเค